2 3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ
1
3
8แจ๊บค่ะ ภัคพัชญ์ค่ะ
ศรีจริยาค่ะ
พิมจิตราค่ะ
ปาณิสราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะของแจ๊บแจ๊บค่ะ หน้าหมองคล้ำนะเนี่ยเธอลองใช้ SPF 30 สี
ใช่
มีกี่สีนะ2 สองเฉดสี
สองเฉดสีมี shimmer ด้วย
shimmer นะคะทำให้อะไรจมูกดูเป็นสันได้ด้วยนะคะ
โอ้โหใช้ดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เลยจ้ะลองใช้ดูสิคะเพื่อนสาวดูแลผิวสวยต้องแจ๊บแจ๊บค่ะ
เจ๊บเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้รู้สึกมีขนเยอะนะเฟิร์น
จริงเหรอพวกเราดิขนไม่มีเลยเห็นไหม
ดูจริงเลยอ่ะ
แล้วใช้อะไรกันน่ะ
ของพวกเราใช้
Veet สวยมั่นเรียบเนียนทุกสัมผัสค่ะ
ใช่ภายใน3 นาทีเท่านั้นนะคะขนของคุณจะหายไปค่ะ
แค่ทาแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะคะ
ใช่ค่ะ1ทาค่ะ2ลูดค่ะ3เอากระดาษเช็ดค่ะ โอเคค่ะพวกเราขอนั้นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ